ถอดเลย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  ถอดไหม
อะไรนะ
ถอดไหม
เดี๋ยวดูอารมณ์ก่อน
โอ้
แล้วแต่ ก็แล้วแต่
ถ้าอารมณ์มันมาเดี๋ยวมันก็ถอดเองอ่ะ
พูดจริงเห็นไหมผู้ชายใช้ไม่ได้เลยผู้ชายพี่ๆพวกเนี้ย
นี่ตุ๊กกลายเป็นคนขี้บ่นมาตั้งแต่เมื่อไหร่
โอเคแล้วจูเนียร์ก็จะอ่านหนังสือแบบกับหัวอยู่ เพราะว่าเราไม่ได้มีสติกับหนังสืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆเรา concentrate ที่เขา
ครับผม
แล้วยังไงพี่เสือเขาก็จะอ่อยมา
พี่เสือก็ อาบน้ำเสร็จก็ออกมา <coughs> จูเนียร์ หน้าตาแบบนี้ หุ่นแบบนี้ จะไม่มองเลยเหรอ นั่นแน่ จริงอ่ะ จริงอ่ะ
เอาละเว้ย
เอาจริงอ่ะ
ฮะ
หาพอเลย
ในซีนไงในซีน
เอาเลย
ต่อ
อันนี้จบยัง
ยัง
โอเค
ต่อ อย่าไปขัด
ซีนนี้ค่อนข้างยาว
โอเค
อย่าดับไฟนะ ดับไฟปั๊บตะปบเลยนะฮะ
พอแล้วเฮียพอแล้วพอแล้ว
อีกหน่อยอีกหน่อยนะ
ตุ๊กขาดอีกแล้วอ่ะ
อันนี้อ่านหนังสือกับ
แน่ใจนะ ปากแข็งซะด้วย อ่านหนังสือกับหัว เก่งนะเนี่ย
ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับเดี๋ยวก่อนเหลืออีกคนแมวน้ำอย่าเพิ่งไปไหน เปลี่ยนบ้าง ลองถ้าไม่เป็นพี่เสือเนี่ยคู่จิ้นเราเนี่ยเอามาอ่อยเราหน่อยดิ มาเล่นฉากแบบพี่เสือหน่อย ตะกี้พี่เขาจะมาแย่งของเราอ่ะเราต้องสู้ให้ได้
ตุ๊กไปเป็น acting coach
ความสุขมาก ชอบอยากได้
อยาก
มาเล่นเองเลยนะมาเล่นเองเลยนะ
อยากได้
ตะกี้แม่ดูยัง
ดูอยู่ครับ
พอจำบทได้ไหม
พอจำได้ครับ
acting ต้องยังไงนะ acting ยังไงตะกี้มันต้อง N
ก็ปั้มเลย เดี๋ยวใจเย็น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 
นะครับลองดูเล่นซ้ำ
เอ็นเข้าไปหาเขาอะเข้าไปใกล้
โอเค
ทำไมการบีบพี่เสือกับเซโร่มันต่างกันนี้เนี่ย
ๆอย่างนี้แหละ
เขาห่วงเขาห่วง
หนูอยากได้
จำบทพูดได้ไหมจำบทพูดได้ไหมต้องพูดว่าอะไรบ้างนะครับพี่เสือครับ
หน้าตาแบบนี้ หุ่นแบบนี้ นมแน่นๆ
ไม่
เพิ่มให้เพิ่มให้
ครับผม
เถื่อนแบบนี้ ไม่สนใจเลยเหรอพร้อม1 2 3ไป หน้าแบบนี้ ถอดเลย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 
แป๊บนึงติดกระดุมอยู่
ประสบปัญหาเดียวกันนะฮะ
ครับผมติดกระดุม
โอ้ตายแล้ว
ไม่ต้องถอด
ขนาดนั้นไม่ต้องถอด
ต่อหน้าตาแบบนี้อ่ะ
เฮ้ยมันต้องถอดดิ
หน้าตาแบบนี้
โอ้
มุกร้องเพลงครับ
พูดไงต่อนะ
หน้าตาแบบนี้หุ่นแบบนี้ จะไม่มองหน่อยเหรอ
เฮียออกมาเฮียออกมา
อ๋อโทษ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 
1 2 3 action
หน้าตาแบบนี้ เถื่อนแบบนี้
ครับผม
อ่านหนังสือกลับหัวด้วย
อ่านหนังสือกับหัวด้วย
โอ้อัจฉริยะนะเนี่ย
โอ้ยตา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 ย ขอเสียงปรบมือ
โอ้โห
โอ้โห
หมดแรง
น่ารักน่ารัก
อยากได้ไหมอยากได้ไหม
อยากได้
อยากได้อยากได้
อยากได้
ตุ๊กมันกินอะไรมาวะเนี่ยเฮ้ย
ไหวไหมเนี่ย
นะฮะเป็นไงสรุปแล้วการแสดงครั้งนี้ใครคุ้มสุดฮะคิดว่าใครคุ้มสุด พี่เสือคุ้มสุดนะครับผม
เหรอฮะ
ฮะ
อุ้ยอยากลงไปเล่นข้างล่างบ้างจังเลยอะฮะ
พี่แต่ถ้าลงไปข้างล่างอะ
อะไรฮะ
พี่ไม่ใช่ตะปบเขาเขาตะปบพี่
ผมกลัวลงไปอย่างเสือกลับมาอย่างไรรู้ไหมฮะ
อะไรฮะ
แมวน้
นะครับอันนี้คือความสนุกเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ความพิเศษนะครับที่วันนี้เหล่านักแสดงนะครับก็เต็มที่ให้ทุกคนเลยนะครับแต่ว่างานของเรายังไม่หมดแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราให้นักแสดงเนี่ยไปพักแล้วก็เตรียมตัวกันต่อนะครับ
เด็กตาดำๆห่วยๆแบบมุกมาเล่นเป็นนางเอกนะคะ แล้วก็ขอบคุณเฮียพุทธที่ช่วยมุกมาเยอะมาก แล้วก็ขอบคุณนักแสดงทุกๆคนนะคะ ขอบคุณพี่ๆทีมงานด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่รักพี่เสือรักจูเนียร์แล้วก็รักนักแสดงทุกๆคนนะคะ ยังไงอยากให้ติดตาม อยากให้เชียร์ให้มีซีซั่น2นะคะ
จริงๆ ไปประท้วงเลยตึกแกรมมี่พรุ่งนี้
ถ้าประท้วงอ่ะหนูว่ามีแน่นอน
ไปประท้วงเลยแต่ซีซั่น2ขอมี Pretty Girl ต่อนะ ไปประท้วงเลย
จริงๆที่มุกบอกว่าอยากให้มีซีซั่น2เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
อะไรพี่
มุกมันร้อนเงินครับผม
ไม่ใช่แค่มุกตอนนี้ผมก็ร้อน
อ๋อเหรอ
นะครับ แต่ว่าแน่นอนฮะนี่คือตัวแทนครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยตัวแทน ตัวแทนครับตัวแทนปิดท้ายปิดท้ายหน่อยตัวแทน ปิดท้ายหน่อย
ไม่พูดอะไรเยอะสั้นๆสองคำ ช่างแม่ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่มุกไม่ได้
อันนี้วิกเตอร์อันนี้วิกเตอร์
ไม่ได้นั่นวิกเตอร์
เขาพูดหมดแล้วอะ
นั่นวิกเตอร์นี่พี่
ชอบคำเนี้ย ฟังแล้วมันได้อารมณ์ดีอะ
ครับผมรอฟังพี่ชายผมพูดเดี๋ยวรอฟังเดี๋ยวรอฟัง
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ปีหน้านะครับ ฝากดูเพื่อเธอด้วยนะครับผม เดี๋ยวเอสเซอร์ขายของเร็ว เร็วเร็วเอามาให้เอสเซอร์หน่อย
ฝากติดตามด้วยนะคะ เพื่อเธอ on air 13 มกรานะคะ
ครับผม
นี่งั้นอย่าเพิ่งงั้น Kiss the Series
Kiss the Series ค่ะ
กลางเดือนกลางเดือนเหมือนกัน
10 มกราคมด้วย ค่ะก็มีมุกเล่นกับพี่เต๋านะคะ แล้วก็พี่เมฆกับพี่ไม้ด้วย
เป็นการเป็นงานเนาะ
ครับผม
ครับผม
ตอนนี้ทอฝันมาวินดูย้อนหลังได้แล้วนะครับผม
มีหนังค่ะมี VOY ด้วยค่ะ VOY
ฝากซิงเกิลใหม่
เดี๋ยวดอกจัน1230012
นะครับ ไปดูVOY แต่ที่สำคัญที่สุดครับละครทองเนื้อเก้าครับ
ครับผม
ไปดูฮะไปดูฮะทองเนื้อเก้า
เพลงหนูนะคะสามารถดูใน YouTube ได้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวถ้าให้มานั่งขายทุกคนเนี่ย ผมว่านานแน่ๆ
เดี๋ยวพี่ชายผมจะปิดท้ายแล้ว
โอเคก็ทุกคนพูดขอบคุณกันไปหมดแล้วครับ เรามีทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกันนะครับ มี Perfect Match มี Pretty Girl มี Don't แล้วก็มี Boy Paradise นะครับผม สิ่งต่อไปที่อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับ อยากให้ทุกคนช่วยปรบมือนะฮะ คนแรกครับที่อยากจะให้ปรบมือเขาเป็นคนที่คิดโปรเจกต์นี้มาเป็นปี ผู้หญิงคนนี้เขียนบทเองกำกับเอง รวมถึงวันนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับปาร์ตี้ Happy Ending เนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นจากผู้หญิงคนนี้เช่นกันนะครับ ขอเสียงปรบมือให้ผู้กำกับคนสวยของเราอย่างกึกก้องนะครับ คุณฉัตรแก้วสุศิวะหรือว่าพี่แก้ว
พี่แก้วอยู่นู่นพี่แก้ว
อยู่นู่น
พี่แก้ว
ขอบคุณนะครับที่ทำให้พวกเรา เป็นที่รู้จักของทุกคนแล้วก็ขอบคุณที่ทำให้ทุกๆคนได้มามีความสุขกันอยู่ที่นี่ด้วยนะครับปรบมือต่อไปครับ ขอปรบมือให้กับทีมงานซีรีส์ของเรานะครับทำกันมาเป็นปีครับผม ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานทุกคนครับ แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับเรานักแสดงของเราทุกคนด้วย สุดท้าย ดังที่สุดนะครับ พวกเราก็จะช่วยกันปรบมือด้วย ปรบมือให้กับตัวเองเลยครับ
ขอบคุณ
นะนี่คือความรู้สึกนะจากนักแสดงนะครับทั้งหมดเลยในเรื่องนี้ของเรานะครับ
ขออีกนิดนึงได้ไหมฮะ
ได้ครับพี่พุทธ
ฝากเพื่อเธอด้วยนะครับผม
แหมนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องที่ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยนะครับต้องการจะบอกทุกคนนะครับนั่นคือทุกคนสามารถที่จะมีความรักดีๆได้นะครับเพียงแค่บางทีเรามองข้ามนะฮะจุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆไปนะครับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยมองจากข้างในแค่นั้นเองนะครับยังไงวันนี้ขอให้ทุกคนที่มาดูนะครับมีความรักที่ดีกันทุกคนเลย
ก่อนจากกันไปนะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีถ้าไม่มีท่านนะครับก็ไม่มีงานดีๆแบบนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับพรดิวิโร พรไวส์บิวตี้เพร์ลคริสซิกเจ
เย้
โออิชิฟรุตโต ยามาฮ่าฟีโน่125
ยามาฮ่า
พรีเซนเตอร์หล่อมากพรีเซนเตอร์หล่อมากนะฮะยับยับครับเต็มเต็ม LINE TV และพารากอนซีนีเพล
ถูกต้องแล้วนะครับเอาละโชว์เรายังไม่หมดนะอีกหนึ่งโชว์สุดท้ายขอให้ทุกคนช่วยกันร้องเพลงนี้ไปพร้อมๆกับพวกเราด้วยนะครับผมนี่คือเพลงแรกนะครับที่ได้ยินกันนะจาก Ugly Duckling รักนะเป็ดโง่นะครับเอาละถ้าพร้อมแล้วเพลงมาเลย
ฉันกลัวฝนตกฉันกลัวฟ้าร้องฉันกลัวรถติดเป็นเวลานานฉันกลัวความมืดฉันกลัวความเหงาฉันกลัวตื่นเช้าไม่เจอใครเลยการอยู่คนเดียวฟุ้งซ่านจะตายจนเธอเข้ามา อยากจะรู้ใจเธอมาได้ตรงเวลาพอดีฉันจะมาหวั่นไหวมาทันเวลาที่ฉันคิดถึงคนจะกลายเป็นเธอ เธอช่วยชีวิตฉันไว้ มีเธอเท่าไรมันก็ดีคือเธอที่คอยปกป้องฉันกลางคืนกลางวันก็ยิ้มให้ทุกวันเป็นอะไรที่เธอน่ะรู้ทันเป็นอะไรที่เธอนั้นเข้าใจได้มีเธอแบบนี้ไม่มีใจที่จะเบื่อการอยู่คนเดียวฟุ้งซ่านจะตายเธอเข้ามา เธอมาได้ทันเวลาพอดีอยากจะรู้ใจเธอมาได้ตรงเวลาพอดีอยากจะมาเกิดวันมาทันเวลาที่ฉันคิดถึงคนจะกลายเป็นเธอ เธอช่วยชีวิตฉันไว้
โอ้โห
จะตาย
เข้ามา
เธอมาได้ทันเวลาพอดี มาได้ตรงเวลาพอดี มาทันเวลาที่ฉัน เธอ Yeah เธอมาได้ทันเวลาพอดี ยังต้องรู้ใจมาได้ตรงเวลาพอดียังต้องนัดกันไว้มาทันเวลาที่ฉันคิดถึงคนได้เธอ Yeah มาทันชีวิต
โอ้โห ขอบคุณทุกคนนะครับขอเสียงปรบมือดังๆแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าทุกคนนะครับขอให้ทุกคนกลับบ้านดีๆวันนี้พวกเราทั้งหมดขอตัวลาไปก่อน 1 2 3สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
อ๋อครับผม โอเค เมื่อกี้กินอะไรกันมาเนี่ย